โอเคนะฮะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ จำนวนนับก่อนเปิดในบทที่1นะฮะบทที่1นะฮะ เอาชีตเล่มนี้ก่อนนะฮะชีตเล่มใหญ่ก่อน บทที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกนะเกี่ยวกับเรื่องระบบจำนวนนะเลขจำนวนนับรู้จักจำนวนนับไหม จำนวนนับก็1 2 3 4 5 6จำนวนนับเนี่ยเราเรียกอย่างว่าจำนวนเต็มบวก integer นะฮะจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนนับอันเดียวกันนะก็คือ เวลาเรานับเลขก็1 2 3 4 5ใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกจำนวนนับนะอันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนับนะฮะ อ่ะเรามาดูเขาบอกว่าจำนวนเต็มที่มากที่สุดข้อ1นะฮะทุกคนอ่านโจทย์เลยครับจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่น้อยกว่า19เลขอะไร น้อยกว่า20น้อยกว่า20เลขอะไรฮะจำนวนเต็มที่มากที่สุดแต่น้อยกว่า20เลขอะไร เลขไหนมากสุด19ข้อ1นะฮะเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่น้อยกว่า10น้อยกว่า20ก็คือ19นะฮะถามว่า มีค่ามากกว่าจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่า10จำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่า10เลขอะไร11โอเคเข้าใจยัง นะเขาถามว่าต่างกันอยู่เท่าไหร่ก็มาทำอะไรกัน เขาถามว่าต่างกันเท่าไหร่ ต่างกันมาทำอะไรกัน ลบกันโอเคตอบเท่าไหร่ครับ ตอบอะไรตอบอะไร8เซต เข้าใจไหมฮะคือจำไว้นะข้อสอบพวกนี้เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่มันไม่ยากมากมายแต่เป็นข้อสอบที่นักเรียนต้องทำได้แบบเร็วๆต้องเข้าใจหลักแล้วสามารถคิดเลขได้อย่างเร็วๆนะอ่านโจทย์แล้วต้องตีความให้ออกนะอ่ะต่อไปข้อ2นะข้อ2ข้อ2 1 8 3 5 4 7 9เอาละครับไหนลองอ่านเต็มๆซิตัวนี้อ่านเป็นตัวเลขคณิตศาสตร์ว่าอะไรอ่ะ1 1อะไร 1,835,479นะครับเขาบอกว่าค่าของ8 8ตัวนี้คือ8อะไร ค่าของ8ก็คือ8อะไร8แสนนะฮะ เป็นกี่เท่าของเลข4เลข4นี่คือ4อะไร400เพราะฉะนั้นการพูดถึงจำนวนเท่าหมายถึงเอามาทำไมกัน หารกันอ้าวตอบเท่าไหร่ นะเวลาคิดก็ตัด0 0ตัด0 0นะออกมาเหลือ 2,000 จบเนี่ยสบายๆนะฮะง่ายๆนะครับย้ำอีกทีนะคือโจทย์พวกนี้เป็นโจทย์ที่มันไม่ยากมากแต่ต้องอาศัยคิดเร็วนิดนึงเพราะว่าเวลาเขาสอบออกมาเนี่ยเขาให้ทำ ใช้เวลาข้อหนึ่งไม่เกิน1นาทีนะฮะเพราะฉะนั้นการฝึกการคิดเลขนี่สำคัญนะครับอ้าวข้อ3ลองดูซิ ข้อ3นะ8 3 6 0 1ไหนลองอ่านซิว่าอะไร 83,601 นะเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ย8ก็คูณด้วย10กำลังอะไร 80,000 10กำลังอะไร4นะบวกด้วย3คูณ10กำลังอะไร3นี่คือ 3,000 3,000 คือ10กำลัง3นะฮะ 3,000 0 3ตัวนะฮะบวกด้วย6 600 100นี่10กำลังอะไร100 2นะฮะแล้วบวกด้วย1 1นี่10กำลังอะไร1นี่คือ1คูณ1นะ1เป็นหลักหน่วยเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรครับ ตอบช้อย2นะฮะโอเคนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ยากนะฮะเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะเรื่องจำนวนนับอ้าวข้อต่อไปข้อ4นะฮะข้อใดไม่ถูกต้องอ้าวลองคิดเลยครับ ข้อใดไม่ถูกต้องลองฝึกครับข้อไหน ข้อไม่ถูกต้องนะฮะข้อ4ข้อที่ไม่ถูกต้องคือข้อ1กับข้อ2นะฮะข้อ1ข้อ1คือ3กำลัง5น้อยกว่า5กำลัง3อ้าว3กำลัง5ได้อะไร3คูณกัน5ครั้งได้อะไร ช่วยคูณเร็วคูณเร็ว3คูณกัน5ครั้ง243นะฮะ243 5กำลัง3เท่าไหร่ครับ5กำลัง3 125ทันไหมช่วยคูณนิดนึงต้องฝึกนะ ลองคิดเลขดู5คูณ5ได้25คูณอีก5 125โอเคนะครับส่วนข้อนี้ก็ผิดนะข้อนี้ผิดข้อ2ข้อ2ก็ผิดเหมือนกันนะครับ2กำลัง4มากกว่า4กำลัง2 2กำลัง4ได้อะไร16 4กำลัง2มันทำไมกันเท่ากันเพราะเขาบอกมากกว่าก็เลยผิดโอเคสรุปแล้วข้อ4ตอบ2ข้อนะฮะ1กับ2โอเคนะครับ ต่อไป ข้อ5ข้อ5นะข้อ5ก็ถามว่าตัวเลขในหลักหมื่นต่างกัน ตัวเลขใดเป็นตัวเลขในหลักหมื่นของผลต่าง ตัวเลขหลักหมื่นของผลต่างผลต่างก็คือเอามาทำอะไรกัน ลบกัน9 4 5 2 9 3นะครับลบด้วย2 9 6 0 8 1ทุกคนครับคิดเลขเลยครับกระดาษทดคิดเลยคิดเลยลบกันซิได้อะไรลบกันลบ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 
649,212
เท่าไหร่ครับเดี๋ยวลบเลยลบเลย โอเคสองเล่มเลยนะ เล่มเล็กด้วย เท่าไหร่ครับลบกันได้ เอาสอนวิธีลบหน่อย <laughs> ตัวนี้ลบลงมาเหลือ2นี่ลบลงมาเหลือ1นี่ลบลงมาเหลือ2นี่ลบลงมาได้9นะนี่ทดมายืมมา1นะตรงนี้ก็เหลือ3ยืมมา1ก็เป็นอะไร13ลบ9เหลือ4ตรงนี้ก็เหลือ8ลบเหลือ6เหลืออะไรเหลือ6เอาละครับเขาต้องการตัวเลขหลักอะไรฮะ หลักหมื่นตัวไหนคือหลักหมื่น หลักหมื่นคือตัวนี้นะหน่วย10ร้อยพันหมื่นนะฮะเพราะฉะนั้นหลักหมื่นคือ4คำตอบข้อนี้ก็คือเลข4นั่นเองหลักหมื่น นะเลขหลักหมื่นคือเลข4นั่นเอง โอเคครับอ่ะเรียบร้อยนะครับ เอาละคราวนี้เริ่มยากขึ้นมานิดนึงคือข้อ6ข้อ6เอาดูข้อ6ข้อ6นะเขาให้เลข0 1 2 3 8 9นะครับ จากนั้นเนี่ยทั้งหมดมี6ตัวมี6ตัวนะฮะมี6ตัวเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนเลข3หลัก2ตัวเลข3หลัก2ตัว นะทุกคนอ่านโจทย์แล้วนะเลข3หลัก2ตัวนะแล้วเอามาทำไมฮะเอามาผลหาผลต่างคือเอามาทำไมกัน ลบกัน ลบกันเสร็จแล้วผลลัพธ์ที่ได้ต้องทำไม ผลลัพธ์ที่ได้ต้องทำไมฮะ
สาม
ผล3หลัก2ตัวนี้ลบกันเสร็จแล้วเป็นไงผลต่างของจำนวนทั้งสองมีค่าน้อยที่สุดจงหาผลต่างทั้งสองนี้ว่าเท่าไหร่พูดง่ายๆคือผลลัพธ์ตรงนี้ออกมาต้องเป็นค่าที่ minimum minimum หมายถึงอะไรครับน้อยที่สุดนะ minimum คือน้อยที่สุดนะฮะคือเอา2ตัวนี้ลบกันแล้วให้มันน้อยที่สุด ถามว่าน้อยที่สุดเท่าไหร่ ผลไอ้คำตอบข้อนี้เท่าไหร่ เอาล่ะครับข้อนี้คิดออกไหม คิดออกไหม
เลขสามหลักสองตัว
จากตัวเลข6ตัวเอามาใส่ในนี้เอามาใส่ในนี้แล้วให้ลบกันลบกันแล้วคำตอบตัวเนี้ยน้อยที่สุด
อืม
เข้าใจความหมายไหม วิธีการดูยังไงฮะ ให้คิดนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าวิธีคิดคือยังไง นะลองนิดนึงข้อนี้จะเริ่มต้องใช้ความคิดแล้วนะลบกันแล้วให้น้อยที่สุดจากตัวเลขพวกนี้นะฮะจากตัวเลขพวกนี้
อืม
ได้ยัง
อืม คิดอยู่ครับ
ลองนึกดู เท่าไหร่ครับน้อยสุด
ได้194
น้อยสุดได้เท่าไหร่ครับ
สาม
1 3 4 5เท่าไหร่
111มันได้109
ไม่น้อยไม่น้อยเขาต้องการให้มันน้อยที่สุด1 1 1ไม่มีในคำตอบนะฮะไม่มีคำตอบ
10
มันมีคำตอบคือ1 3 4 5
หาก่อน
ข้อนี้เริ่มยากขึ้นนิดนึงเดี๋ยวจะบอกวิธีคิดให้อ้าวฟังนะฮะแล้วเดี๋ยวแนะให้นิดนึงแล้วเดี๋ยวให้คิดต่ออ้าวดู วิธีการคิดอย่างนี้ตรงนี้3หลักใช่ไหมฮะตรงนี้3หลักนะครับลบกันแล้วให้น้อยที่สุดเนี่ยมันมีหลักอยู่นิดนึงคือว่า หลักร้อยเนี่ย จะต้องเป็นเลขที่มัน ใกล้กันหรือติดกันที่สุด ในที่นี้ก็คือมีเลขอะไรบ้าง0 1 2 3ที่มันติดกันนะฮะกับ8 9หลักการคืออย่างนี้นะ ให้มันต่างกันเนี่ย ก็มองเป็นเลข3กับเลข2นะเลข3กับเลข2 นะครับพูดง่ายคือตรงนี้คือ300ตรงนี้คือ200นะครับคราวนี้หลักต่อไปก็คือว่าถ้าเราต้องการผลต่างให้น้อยค่าของ300เนี่ยต้องเป็น300ที่ต่ำสุด300ที่ต่ำสุดนึกออกไหมฮะสมมุติว่าเรานี่คือเส้นจำนวนนี่คือ200นี่คือ300เขาต้องการส่วนต่างนะส่วนต่างก็คือเราต้องเอา300ที่น้อยที่สุด กับ200ที่ทำไมที่สุด
มากที่สุด
200ที่มากที่สุด พอนึกออกยัง เร็วตอนนี้เหลือเลข0189 300ที่น้อยที่สุดก็คือ3อะไร
01
301 200ที่มากที่สุดคือ200อะไร
8 98
89หรือ98
98 9
98เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ลบกันออกมาตอบ
3
เข้าใจวิธียัง เข้าใจไหมฮะ หลักก็คือว่าถ้าเราต้องการส่วนต่างที่น้อยที่สุดส่วนต่างที่น้อยที่สุดค่าของตัวตั้งต้องเป็นตัวตั้งที่ทำไมสุด ต่ำสุดแล้วค่าของตัวลบต้องเป็นตัวลบที่ทำไมสุด
มากสุด
มากสุดมันถึงจะส่วนต่างตรงนี้เหมือนทำไม ส่วนต่างถึงจะ น้อยสุด เข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเกิดข้อนี้ส่วนต่างมากสุดต้องเป็นไง ถ้าส่วนต่างมากสุดไอ้ค่านี้ต้องเป็นค่าที่มากที่สุดแล้วค่านี้ต้องเป็นค่าที่น้อยสุดมันถึงจะต่างกันเยอะๆนะมันจะกลับข้างกันนะฮะโอเคครับอ่ะต่อไปข้อ7ข้อ7เขาบอกว่าจัดนักเรียน306คนแถวละ18คนได้กี่แถว มีนักเรียนอยู่306คนนะจัดเป็นแถวละ18คนได้ x แถว x คือเลขอะไรครับช่วยตอบนิดนึง นะเพราะฉะนั้นเราก็เอา306คน นะเอา18ไปทำไม
หาร
หารก็จะได้ออกมาคือเท่าไหร่ครับ คิดเลขครับอย่าลืมนะเวลาเรียนเลขต้องมีกระดาษทดอยู่ข้างๆเลย นะแล้วคิดเลขตามเลยได้กี่คนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เท่าไหร่ครับ18ไปหาร306ได้ กี่เท่าไหร่ครับ17แถว17แถวเอาดูวิธีคิดเดี๋ยวสอนวิธีคิดให้นะข้อนี้นักเรียนหลายคนก็อาจจะตั้งหารนะฮะ306หาร18อย่างนี้ใช่ไหมนะจะหารอย่างนี้ก็ได้ฮะแต่ตัวเลขมันเยอะ วิธีการหารให้เร็วเนี่ยใช้การตัดเข้าช่วยนะฮะอย่างเนี้ยใช้แม่3แม่9ก็ได้แม่9ก็ได้นะแม่9ก็ได้แม่3ก็ได้แม่6ก็ได้แล้วแต่เลยนะเอาแม่3มากันแม่3 3ตัดเหลือ6 3ตัดเหลืออะไร3 1 3 3 0ได้0 3 2นะจากนั้นแม่6ตัด6 6อะไร6 1 6 6 7 4 2เห็นนะอันนี้ก็จะเร็วขึ้นโดยการนะได้17ทันไหมตัดเป็นไหม เข้าใจวิธีการตัดไหม นะก็คือเอา3ตัด เอา3ตัดบนตัดล่างนะแล้ว6ตัดบนตัดล่างก็จะเหลือ17จบ เขาถามอะไรครับเขาถาม x เนี่ยเพราะฉะนั้น17นี่คืออะไร17คือ x เขาถาม x ลบ2นะนี่เขาไม่ได้ถาม x นะเขาถาม x ลบ2ตอบอะไรครับ x ลบ2ตอบ15นะครับคำตอบข้อนี้คือ15นะโอเคตอบข้อ1ถามหรือเปล่า นะเขาไม่ได้ถาม x นะเขาถาม x ลบ2นะครับโอเคอ้าวต่อไปข้อ8นะ x ก็คือจำนวนแถวที่จัดได้ทั้งหมด17แถวนะ จัดได้17แถวอ้าวข้อ8นะฮะข้อ8 5บวกด้วย2คูณด้วย6ลบด้วย8ลบ7ทั้งหมดกำลัง2บวก4ได้เท่าไหร่โอ้โหอันนี้ก็เป็นการฝึกการคิดเลขธรรมดาเลยครับอาศัยว่าใครคิดเร็วกว่ากันท่านเองอ้าวลองคิดครับ ตัวนี้มีคูณ3อยู่ข้างหน้าด้วยนะ อันนี้มี3คูณอยู่ข้างหน้าด้วยนะโอเค อ้าวดูเลยนะ เวลาคิดคูณกับบวกนี่คิดอะไรก่อน คูณก่อนนะคิดคูณก่อนอ้าวตรงนี้คิดในวงเล็บก่อนนะฮะตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ตรงนี้ได้อะไร8ลบ7ได้อะไร1กำลัง2ได้อะไร1คูณ3
หนึ่งเอ้ย
3นะเพราะข้างในวงเล็บนี้ก็จะเหลือ6ลบ3บวก4เท่าไหร่เอ่ย6บวก4ก่อนเป็น10ลบ3เหลือ7นะเสร็จปั๊บ7ที่ได้นี้เอาไปทำไมฮะ เอาไปคูณอะไร คูณ2กลายเป็น14แล้วบวก5ได้19จบเข้าใจไหม ได้นะจริงๆแล้วข้อสอบไม่ได้ยากเย็นเลยใช่ไหมแต่ข้อสอบนี้เน้นเป็นเรื่องของการอะไร คิดเลขนะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้คะแนนดีๆต้องคิดเลขเยอะๆคิดเลขบ่อยๆ นะเพราะจริงๆยากไหมยากเปล่า ไม่ได้ยากอะไรเลยเนอะนะแต่ต้องคิดเลขให้ถูกต้องและแม่นยำ นะอ้าว